สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยว ทำธุระที่สากเหล็กพิจิตรนะครับ แล้วก็ได้ยินข่าวว่าที่นี่มีสวนอินทผลัม เปิดนะครับ เขาอ่านยังไง บางที่ก็ เรียกอินทผลัม บางที่ก็เรียกอินทผลัม ก็ไม่รู้ยังไงเนาะแล้วแต่ตอนนี้ผมอยู่ในสวนแล้ว สวน ลุงตั๊กนะครับ มีเจ้าเดียวในจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่อินทผลัม นี่ครับ มีเป็นร้อยต้นนะครับ มีทั้งพันธุ์สีแดงแล้วก็สีเหลือง แต่ที่มาดูนะครับ ตรงนี้เป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับ พันธุ์สีแดงนี่เห็นลุงเขาบอกว่า มัน โดนขอชิมไปนะครับ ก็เลยไม่เหลือ แต่ก็มีที่กำลังออกอยู่เป็นช่อนะครับ แต่ตัวนี้มันก็มาดูเฉพาะสีเหลืองก็พอ นี่นะครับ แบ่งขายเป็นกิโลนะครับ กิโลละ400 บาทนะครับ ขายในสวนนะครับ กิโลละ400 บาท แต่ถ้าเกิดซื้อยกทั้งพวงนี่นะครับ ยกทั้งพวงแบบนี้นะครับ ทั้งพวงแบบนี้นะครับผมเหมาเลย กิโลละ300 บาทนะครับ สวนลุงตักสากเหล็กพิจิตรนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับ ต้นแม่ อันนี้เป็นต้นลูก ต้นลูกก็จะมีนี่ ออกพวงเหมือนกันนะครับ ก็ เข้าที่สอบถามมานะครับ ถ้าเกิดว่า ต้นแม่ออกพวงออกช่อออกลูกอย่างนี้นะครับ ต้นลูก ที่งอกตามโคนนี้นะครับ เนี่ยตามเนี้ยที่เห็นเนี่ยครับ ก็จะมีลูกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นที่ เพาะแล้วไม่มี ช่อออกหรือไม่มีผลครับ ก็แสดงว่าต้นนั้นเป็นตัวผู้ ไม่สามารถ ทำให้ติดลูกได้นะครับ ไม่รู้ว่าวิธีการผสมพันธุ์เขาทำกันยังไงนะครับ ก็มาให้ดูกันครับ เนี่ย ต้นนี้ก็ถ้าเหมาทั้งรวมทั้งต้นก็เป็นหมื่นแล้วครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ ที่มันเน่าทิ้ง นี่นะครับ เน่านะครับ ไม่เอา คือสามารถเก็บกินได้เลยนะครับ เนี่ย ที่เห็นเนี่ยนะครับ สามารถเก็บกินได้เลย ห่อไว้กัน แมลงกันนกครับ แล้วก็ถุงกระดาษนี่นะครับ ที่เขามาคลุมไว้เนี่ยคือกันฝน นะครับ กันไว้ แค่ดูแค่ต้นเดียวก็พอนะครับ มันก็ออกไม่ทุกต้นนะครับ บางต้น ก็ยังเล็กอยู่ บางต้นก็ใหญ่นะครับ นี่เอาไปดูอีกต้นหนึ่ง นะครับ สามารถเด็ดกินเด็ดชิมได้เลยครับ ชอบพวงไหนก็ซื้อยกพวง หรือว่าจะซื้อเป็นกิโล ซื้อเป็นกิโลต้องไปซื้อตรงที่ เขาจัดเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีทั้ง ที่ตัดเป็นช่อขายกิโลละ400แล้วก็ ที่เขา ทำเป็นแบบว่า ลอยแก้วนะครับ ก็มีทำอยู่นะครับ นี่ก็ ถ้ารวมทั้งต้นก็ ย่อยๆครับเป็นหมื่นนะครับถ้าเหมาทั้งต้นนะครับ สำหรับใครอยากจะหิ้วก็หิ้วได้นะครับ ซื้อยกพวงนะครับกิโลละ300นะครับแต่ซื้อแยก กิโลละ400นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก้านนี่ก็เป็น ก้านที่เขาตัดพวงออกไปแล้วนะครับสีเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับ ดูรอบๆดูนะครับ ดูเลย เยอะนะครับ นี่ก็คือเป็นระบบน้ำนะครับระบบน้ำของสวน นะครับ เปิดให้ นั่นตามโคนต้นนะครับ ก็แต่ละต้นจะมีสายคู่นะครับคู่ ซ้ายขวาไปเลยนะครับ นี่ โอเค แค่นี้แล้วครับ พามาเที่ยวสวนอินทผลัมสากเหล็ก จังหวัดพิจิตรนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ